อันดับแรกที่สุดก็คือมโนภาพ ถ้าใครยังไม่เข้าใจมโนภาพเป็นพระโสดาบันไม่ได้นะยังยึด อดีอยู่ยึดขันอย่างใหญ่เลยเนี่ย ต้องรู้จักเรื่องมโนภาพดีเลยถึงไปเป็นพระโสดาบันได้จริงๆนั่นนะ ถ้าไม่รู้จักเรื่องมโนภาพ อย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ไม่เข้าใจมันจริงๆและยังยึดถือมันอยู่จบ มันก็เป็นพระโสดาบันได้อัตตาตัวตนยังมีอยู่ คำว่าละสักกายทิฏฐิได้จริงๆก็คือละ มโนภาพ ว่ามันเป็นอัตตาตัวตน มันไม่มีอัตตาตัวตนมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็น มันเป็นเพียงมโนภาพมันไม่มีตัวไม่มีตนจริงๆมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามโนภาพเราที่เกิดเสื่อมสลายแล้วก็ดับมันขึ้นมาชั่วคราวมันก็ไปมโนอะไรมันก็ชั่วคราวแล้วก็ไป มันไม่ยึดถือเท่านี้เลย ก็เป็นพระโสดาบันนั้นมาเมื่อชั่วคราวชั่วคราวมันก็ไป มันไม่ได้ถือว่าเป็นตัวเป็นตนจริงๆไม่ถือว่ามโนภาพนี่เป็นเราเป็นของเราจริงๆมันเป็นเพียง จิต หลอกจิต มโนภาพเป็นคือก็คือจิต ผู้สร้างมโนภาพก็จิตที่มันสร้างขึ้นมาหลอกจิตให้ รักให้โกรธให้เกลียดให้กลัวให้โกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดเราโกรธคันโมโหให้ปราโมทย์ให้ปีติให้สุขให้เอกตาเบกขา เป็นเพียงมโนภาพที่จิตสร้างขึ้น แล้วจิตก็มาหลงว่าเป็นสุขบ้างว่าเป็นทุกข์บ้างเป็นบ้าไปดีเข้าใจอย่างนี้จริงๆแค่เข้าใจอย่างนี้ ถึงจะเป็นพระโสดาบันได้นะ ถ้ายังมายึดถืออมโนภาพอยู่นะมันเป็นไม่ได้เลยเป็นพระโสดาบันก็ยังทุกข์อยู่คือเก่า ตัวมโนภาพนี่ตัวสำคัญที่สุด มโนอะไรขึ้นมารู้ทันหมด แต่ว่ามันรู้ ตรงกามมาภพนี่ก่อนมโนภาพที่เป็นการมาพบคือคนสัตว์สิ่งของเราเขาดี เรียกว่าเป็นพระโสดาบัน ละอดีได้ละมโนภาพที่ เป็นเราเป็นเขาดี เดี๋ยว เข้าใจแล้วมโนถึงคนกับมโนมาเฉยๆมันไม่ได้มีอยู่จริงมโนภาพเนี่ยจับเอาก็ไม่ได้มโนถึงเราก็ มันมโนไปเฉยๆ ร่างกายที่มันไม่ได้กลัวอะไรกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายเรามโนภาพขึ้นมาแล้วเราก็กลัว มโนกลัวภาพนี่เลยภาพที่เรามโนขึ้นมามันจะหายไป เรากลัวนี่ต่างหาก เนี่ยมโนขึ้นมาว่าเราจะแก่จะเจ็บจะตายแล้วก็วิตกกังวลแล้วก็ทุกข์มันมโนมาถ้ามันมโน มันจะมีอะไร ก็ร่างกายที่เขาไม่ได้กลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายที่ไหนล่ะใครกลัวล่ะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกมันกลัวเหรอกลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายเยื่อใดกระดูกม้ามหัวใจตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อันเก่ามันกลัวตายเหรอกลัวแก่เหรอกลัวเจ็บเหรอกลัวตายไปแล้วมันจะกลัวอะไรพวกนี้ ก็มันไม่รู้อะไร ที่เรามโนขึ้นมาแล้วว่านี่กูแล้วก็กลัวกูจะตายเตี่ยเห็นไหมล่ะมโนว่ารูปร่างหน้าตากูเป็นอย่างนี้ โอ้ยถ้ากูตายมันจะเป็นอย่างนั้นกลัวเหลือเกินก็มโนไป ถ้าไม่มีมโนจะมีอะไรล่ะ มันรู้ไม่เท่าทันมโนนี่แหละ มันเลยเป็นสักกายทิฏฐิได้เลยละสักกายทิฏฐิคือละมโนภาพได้ ก็คือละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาความสงสัยจะสงสัยอะไรอีกเหลือ มันมีแต่มโนภาพสงสัยอะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับ การปฏิบัติอย่างนั้นการปฏิบัติอย่างนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับ เข้ากรรมออกกรรมไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยปฏิบัติไม่ได้เกี่ยวกับว่า เออปฏิบัติเข่งปฏิบัติหย่อนปฏิบัติยานไม่มีมันไม่มีอะไรแล้วมันอยู่ที่ รู้เท่าทันมโนภาพหรือไม่รู้แต่ก่อนว่ามีเข่งมีหย่อนมีตึงมียาน ศีลพัฒน์ก็คือ ยึดมั่นถือมั่นในศีลและพจน์ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ นั่นแหละ เหมือนพวกที่ว่าทรมานร่างกายบ้างเดี๋ยวบำรุงบำเรอร่างกายบ้างเนี่ยมันแบบนั้นแหละอยู่ มันยังไม่เข้าใจ เออ หรือว่าทำฌานอย่างนั้นทำฌานอย่างนี้ เนี่ย ให้จิตตั้งมั่นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เข้าใจแล้วว่าถ้าฌานก็คือมโนภาพ มันรู้จักแล้ว ฌานทั้งหลายก็คือมโนภาพกามทั้งหลายก็คือมโนภาพ จะทำยังไง มันเข้าใจ เนี่ยเพราะละมโนภาพบดีได้ เข้าใจมโนภาพบดียี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นพระโสดาบัน เข้าใจมโนภาพเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เราเขาเนี่ยมโนขึ้นมาแล้วเข้าใจมันเป็นเพียงมโนภาพเลยถ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพระสกิทาคามีเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพระอนาคามี เรื่องคนสัตว์สิ่งของนี้นะ ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่เราเรามโนไปเฉยๆ แต่พระอนาคามียังติดมโนภาพเรื่อง ฌานอยู่ พอเข้าฌานไปมันติด บัดนี้มโนภาพถึงเส้นถึงแสงถึงสีถึงเงากสิณสิบอสุภสิบอนุสติสิบ มันพยังติดตรงนี้อยู่ ติดอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะอยู่ เนี่ยเข้าตรงนี้ว่าตรงนี้มันพอดีแบบ มันสงบเหลือเกินสุขเหลือเกิน มันไม่ทุกข์ ก็มาติดตรงนี้เลยพระอนาคามี จนจะเข้าใจรูปฌานรูปฌานแล้วรูปราคะรูปราคะละรูปราคะรูปราคะเข้าใจแล้ว ว่ามันเป็นเพียงมโนภาพอะไรก็ดี มันจะมีอะไรก็มโนขึ้นมาเอา มโนซึ่งมันไม่เที่ยงนั่นแหละก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดมันเสื่อมมันสลายดับ ละอดีได้รูปราคะละรูปราคะอรูปราคะได้มานะ ความถือว่าเราก็หายไปคำว่าเราคืออะไรก็คือมโนภาพนั่นแหละ มโนถึงกสิณสิบก็ว่าเราคือกสิณนั่นแหละ มโนถึงอสุภะสิบก็เราคืออสุภะเลยมโนถึง อะไรก็ตามเลย อากาสานันจะว่างเป็นเรามันเอาว่างเป็นเรา มโนถึงวิญญาณจะเอาวิญญาณนั่นแหละผู้รู้น่ะเป็นเรา เนี่ย อากิจจาระกับผู้รู้มันน้อยลงเหลือหน่อยนึงก็เอาผู้รู้น้อยอะไรเป็นเรา เนวสัญญานะสัญญาก็เอา สัญญารู้บ้างเอาสัญญานั่นแหละเอามโนภาพนั่นแหละ มโนภาพทั้งหมดเลย มโนว่าว่างก็มโนภาพมโนว่าวิญญาณก็มโนภาพ มโนว่า จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างสัญญาที่มันจำได้บ้างจำไม่ได้ก็มันคือมโนภาพสัญญาคือมโนภาพ จะเบียอะไร ถ้าหลุดจากอันนี้ก็ เข้าใจอันนี้แล้วก็พระนิพพานเท่านั้นแหละมันเป็นเพียงมโนภาพมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ละสักยทิฏฐิละวิจิกิจฉาละศีลพัตตปรมาสละราคะโทสะ รูปราคะอรูปราคะได้ เดีย ละราคะโทสะ ได้ ถ้าละรูปเหล่านี้ได้มันก็ละได้ ละได้เด็ดขาดก็ละรูป คนสัตว์สิ่งของเราเขาได้ราคะโทสะก็หมดเด็ดขาด รูปราคะบัดนี้นะคือรูปฌานรูปฌานนั่น ของพระ อนาคามีที่จะต้องละเพื่อความเป็นพระอรหันต์ ก็คือรูปฌานรูปฌานนั่นเองเข้าใจเรื่องรูปฌานรูปฌานก็ รูปราคะรูปรามานะก็หายไปความถือตนถือตัว มันไม่มีตัวมันเอาอะไรเป็นตัวนะ เอามโนภาพอะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวมานะ เกิดเพราะยึดถือเอามโนภาพไปได้ มโนภาพดีดีมโนภาพดีไม่ดี มันก็เลยเกิดมานะขึ้นมามานะอุทธัจจะ ความฟุ้งก็ฟุ้งหารูป หารูป หามโนภาพมโนภาพนี้ละเอียดมโนภาพนี้หยาบฟุ้งไปอยู่อย่างนี้ ที่ว่าอุทัจจะ อวิชชาก็คือไม่รู้ว่าที่หาอยู่ที่ดูที่หาและรักษาอยู่นี่นะ มันเป็นเพียงมโนภาพ เมื่อได้รู้เท่าทันอย่างนี้ว่ามันเป็นเพียงมโนภาพมันไม่มีอะไรอวิชชา วิชาก็เกิดอวิชชาก็ดับไป นี่คำว่าวิชาคือรู้เท่าทันว่ามันเป็นเพียงมโนภาพ ที่เราเพ่งอยู่นี่ที่เราหาที่เรารักษาอยู่นี่มันเป็นเพียงมโนภาพ มันไม่มีอะไรมันเกิดแล้วก็เสื่อมสลายดับมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขังมันเสื่อมสลายมันเป็นอนัตตามันเป็นของ มันไม่ใช่เรามันไม่มีตัวมีตนจริงๆและมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงมโนภาพที่เกิดจากจิตจิตมันสร้างมโนภาพมันหลอกจิต ไม่ได้มีอะไรหลอกให้มันดีก็คือเป็นฌานที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้านี้ไม่มีมโนภาพ แปดนี่ยังมีมโนภาพเหลืออยู่ก็คือมีสัญญาอยู่เก้าหมดสัญญา ไม่มีอะไร หมดทั้งสัญญาหมดทั้งเวทนาที่จริงเก้าก็คือพระนิพพานนั่นแหละ แต่มันเป็นพระนิพพานที่อยู่ชั่วคราว เมื่อได้ไปเข้าใจความจริงของมันทั้งหมดเป็นพระนิพพานตลอดกาล เข้าใจความจริงของมันทั้งหมดทั้งหมดเป็นเพียง มโนภาพ มันไม่มีอะไรที่จะยึดถือเอานั่นแหละ จะเกิดจากจิตนี่แหละจิตก็คือหลับก็คือจิตตื่นไม่รู้อะไรก็คือจิต ตื่นรู้ไม่เอาอะไรก็คือจิต สักแต่ว่าบทไม่เอาอะไรก็จิตตื่นรู้แล้วยึดยุ่งปรุงแต่งกลายเป็นขันธ์ขึ้นมาก็จิต และปรากฏการณ์ทางจิตมันเป็นเพียงจิตและปรากฏการณ์จากจิตของจิตอย่างหนึ่ง ถึงมันปรากฏการณ์ในหมดหลับมันก็ปรากฏการณ์ได้ รู้เฉยๆก็ปรากฏการณ์ได้ตื่นเฉยๆก็ปรากฏการณ์ได้ตื่นรู้ไม่เอาอะไรก็ปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง ตื่นรู้ไปเอาอะไรก็เป็นปรากฏการณ์ อย่างหนึ่งของจิตถึงจะยึดถือไม่ได้สิ่งเหล่านี้เพราะมันไม่เที่ยงสักอย่าง อันไหนอันไหนมันก็ไม่เที่ยง มันเป็นเพียงปรากฏการณ์จิตและปรากฏการณ์ทางจิต มันไม่เที่ยงสักอย่างอะไรที่มันไม่เที่ยงอย่ายึดมัน พอมันไม่เที่ยงแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นทุกข์ถ้ายึดมัน ไม่เที่ยงแล้วมันจะเป็นทุกข์ทุกข์ถ้ายึดถ้าไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์แต่ถ้ายึดมันก็ทุกข์ทันทีเพราะมันจะไปอยู่มันไม่เที่ยงมันก็จะไปอยู่ยึดไม่ได้สักอย่าง อะไรไม่เที่ยงอันนั้นก็จะเป็นทุกข์ เดี๋ยว ถ้าเรายึดถ้าเราไม่ยึดก็ไม่ถูก อะไรไม่เที่ยงอันนั้นก็เสื่อมสลาย อะไรเสื่อมสลาย เกิดขึ้นเองตั้งอยู่เองเสื่อมสลายเอง แล้วจะทำยังไง มันเกิดเองตั้งอยู่เองเสื่อมสลายเอง จะทำยังไงกับมัน จิตก็มีอยู่อย่างนั้นเอง เวลาเป็นขันธ์มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมแล้วก็สลายแล้วก็ดับ มโนภาพทั้งหลายเกิดขึ้น เองตั้งอยู่เสื่อมสลายแล้วก็ดับ จะทำยังไงกับมัน ที่เกิดขึ้นเพราะสังขารนั่นแหละมันปรุงมันแต่งมา มโนภาพเรา สัญญามันเกิดขึ้นเองตั้งอยู่เองเสื่อมสลายเองดับเองสัญญา หามันก็มาไม่หามันก็มาแล้วอยู่เฉยมันก็มาสัญญาจำได้ รูปเราจะเกิดเพราะเราสัญญามาแล้วเราโง่ ก็เลยไปปรุงไปแต่งต่อก็เลยเป็นรูปขึ้นมา สัญญาขันธ์มันมาอยู่แล้วยังไงก็มา แต่รูปขันธ์นี่ มันมาเพราะเรายึดยุปรุงแต่งเราปรุงเราแต่งขึ้นใหม่เติมเสริมต่อขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นรูปขันธ์ขึ้นมาเวทนาขันธ์ พวกนี้มีแต่หลงทั้งนั้น หลงมันได้เกิดเวทนาก็หลงถึงเกิด แต่ถึงมันเกิดยังไงมันก็เป็นแค่จิตมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถึงมันจะเกิดเป็นขันธ์ก็เป็นแค่จิตไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่ดีเป็นของธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายก็ดับตามธรรมชาติมันอยู่ดี ถ้าถึงมันเป็นขันธ์ ก็ไม่ทุกข์กับขันธ์ รู้เท่าทันขันธ์เลยไม่ทุกข์กับขันธ์ ดีเลย เมื่อใดรู้เท่าทันขันธ์และไม่ทุกข์กับขันธ์นั่นแหละ นี่ว่าปัญญาวิมุตติรู้เท่าทันรูปขันธ์เวทนาขันธ์ รู้เท่าทัน สัญญาขันธ์รูปขันธ์เวทนาขันธ์ รู้เท่าทันสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ว่าเป็นสักแต่ว่าปรากฏการณ์ทางจิตเท่านั้น มันไม่มีเรามันไม่มีของเราอยู่ในนั้นมันเป็นของธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งทางจิต ถ้าเห็นมันอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าญาณสัมปยุตสติหรือว่าสติปัญญา ญาณ นี่เรียกว่าสติปัญญาญาณ ถ้าเข้าไปเห็นตรงนี้ ถ้าทำฌานอยู่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ หรือว่าทำวิปัสสนาใหม่ๆก็สติสัมปชัญญะ เวลา วิปัสสนาเกกาก็สติปัญญาญาณ สติตัวนี้สติที่มาตามรู้ขันธ์ สติตามรู้ธาตุเรียกว่า สติสัมปชัญญะสติตามรู้ธาตุ ส่วนมากมันจะเป็นฌานสติตามรู้ธาตุพอสติตามรู้ขันธ์นี่ เป็นวิปัสสนาสติตามรู้อายตนะ ส่วนมากจะเป็นวิปัสครึ่งหนึ่งเป็นทั้ง ฌานเป็นทั้งวิปัสสนา แต่เมื่อใดสติตามรู้ขันธ์นั่นแหละเป็นวิปัสสนาเท วิปัสสนาจริงๆถึงจะเกิดเรื่องลักขณูปนิชฌาน ถึงจะเกิด สติตามรู้ขันธ์วิปัสสนาเทๆเลยล้วนๆเลย สติตามรู้ธาตุเป็นส่วนมากเป็นฌาน เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บุญเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นฌานตามรู้ธาตุ สติตามรู้ขันธ์ เป็นวิปัสสนา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะว่าลักขณูปนิชฌานเอง ถือว่าเป็นฌานอยู่ก็เป็นฌานอยู่แต่มันก็เป็นวิปัสสนานั่นเองนั่นแหละ ส่วนอายตนะเป็นทั้งฌานทั้งวิปัสสนา คนละครึ่งห้าสิบห้าสิบ ฌานครึ่งหนึ่งวิปัสสนาครึ่งหนึ่ง นี่แหละ ถ้าจ่อดูรูปดูเสียงดู เพ่งที่รูปที่เสียงที่กลิ่นที่รสเฉยๆก็เป็นฌาน เย็นร้อนอ่อนแข็งเฉยๆก็เป็นฌาน ถ้าเพ่งไปแล้วเห็นมันเกิดดับเกิดดับก็เป็นวิปัสสนา ดูรู้เห็นเป็นฌานสังเกตการกลายเป็นวิปัสสนาขึ้นมา นี่แหละ ว่าฌานกับวิปัสสนามันจะเกิด คู่กันไป เทศความจริงของมันเป็นวิปัสสนา วิปัสสนาแก่กล้า หลวงปู่มั่นว่าวิปัสสนาอุกิจ เมื่อวิปัสสนาจะอุกิจจิตก็รวมลง นั่นแหละ กลายเป็นญาณสัพพยุตนั่นแหละจิตรวมลงกลายเป็นญาณสัพพยุตตัวรู้ รู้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 ไปทั่ว เข้าใจไปทั่วญาณนั้นซึ่งเป็นธรรมญาณเป็นธรรมธาตุ มัคคสมังคี หรือว่าญาณสัพพยุตหรือมัคคสมังคี มันมีญาณตามไปด้วยเรียกว่าญาณสัพพยุต ผู้รู้อะไรตามไปอยู่ตลอดตามอะไรตามขันธ์ไปตลอด ตามอายตนะไปตลอด ตามขันธ์ไปตลอด ขันธ์เกิดก็รู้ว่าขันธ์เกิด นั่นแหละแต่ไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ เรียกว่าศีลดีสมาธิดีปัญญาดี เกิดมรรคสมังคี เกิดญาณสัพพยุตมันรวมลง จิตรวมลง มันวูบลงถึงฐาน ฐานคืออะไรทิติภูตังนั่นแหละฐานถึงจิตเดิมจิตเทพ ก็ได้ นี่ไปรู้เด่นอยู่เรียกว่าเป็นเจโตวิมุตติ เมื่อปัญญามันพอกลายเป็นเจโตวิมุตติให้เห็น รวมวูบลงไป เหลือแต่ จิตตื่นที่ไม่รู้อะไรเลยสัญญาก็ดับเวทนาก็ดับเป็นสัญญาเวทยิตานิโรธนั่นแหละจริงๆก็ดี จิตมันรวมลงไปเป็นสัญญาเวทยิตานิโรธ ไปนิ่งอยู่ ไปรวมลงไปแล้วไปนิ่ง สัญญาเวทยิตนิโรธรวมนิ่งอยู่ เมื่อจิตรวมลงไปนิ่งอยู่ก็จะเห็น ว่าที่มันทุกข์นะ ถอนถอนคืนมาจะเห็นว่าที่มันทุกข์นะเพราะไปยึดยุ่งปรุงแต่ง จิตถ้าไม่ยึดไม่ยุ่งไม่ปรุงไม่แต่ง มันตื่น แต่ไม่รู้อะไรเลยมันก็ไม่ได้ทุกข์อะไรดิที่มันทุกข์เพราะไปยึดยุ่งปรุงแต่ง จิตจริงๆที่มันอยู่เฉยๆไม่ยึดยุ่งปรุงแต่งมันไม่ได้ทุกข์อะไร ที่มันทุกข์ก็ยึดยุ่งปรุงแต่งนี่ต่างหากเห็นไหมก็จะเห็นอย่างนี้เลย เข้าใจความจริงของมันเลย เห็นทุกข์เห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นว่าที่มันทุกข์เพราะอะไรโอ้ยึดยุ่งปรุงแต่ง เพราะมันพอใจไม่พอใจในสิ่ง รูปเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนแข็งเพราะทั้งมโนภาพมันพอใจ ในสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทุกข์ เนี่ย มันพอใจไม่พอใจในสิ่งเหล่านี้ได้รูปได้เสียงในกลิ่นในรสได้เย็นร้อนแข็งในมโนภาพ มันก็เลยทุกข์ ถ้ามันละความพอใจไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนแข็งเสียได้เขาได้เราเสีย ได้มโนภาพเสียก็จบ มันจะทุกข์ได้ยังไงเห็นไหมล่ะก็เมื่อกี้นี่มันยังไม่ทุกข์เลย นี่ออกมาเราก็ทำมันพยายามทำ ปัญญาวิมุตติเกิดตามหลัง เจโตวิมุตติเกิดแล้วปัญญาวิมุตติเกิดตามหลังออกมาก็พยายามทำไปเลย ไม่พอใจอะไรไม่พอใจอะไรจิตเฉยๆจิตจิตจริงๆเขาไม่ได้พอใจไม่พอใจเขาไม่ได้มีอะไรเขาอยู่เฉยๆเห็นไหมล่ะมันก็จับอะไรเลยไว้จับหลักได้แล้ว จับหลักได้ก็ทำจิตเฉยๆอย่างนั้น สักแต่ว่าสักแต่ว่าทำจิตให้เป็นนิพพานอยู่ตลอดสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเสียงสักแต่ว่ากลิ่นสักแต่ว่ารส สักแต่ว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งสักแต่ว่ามโนภาพ สักแต่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายสักแต่ว่าจิต ไม่มีอะไรเลยมีแต่สักแต่ว่าจิตก็เป็นอะไรเป็นกลางวางเฉยเป็นนิพพานนั่นแหละ ก็ทรงจิตที่เป็นนิพพานนิพพานจิตที่เป็นนิโรธนิโรธนิพพานนิพพานนั้นไว้ โดยที่มีรูปเสียงกลิ่นรสอยู่แต่ไม่ยึดไม่ยุ่งไม่ปรุงไม่แต่งกันไป จิตก็ไม่ทุกข์ก็ทรงไปเรื่อยทรงไปเรื่อยเลยว่าปัญญาวิมุตติก็เลยเกิด มันค่อยๆเกิดไปที่ปัญญาวิมุตตินะเมื่อเข้าถึงเจโตวิมุตติแล้วปัญญาวิมุตติก็เกิดตามมา เพราะเข้าใจความจริงของมันแล้วว่า จริงๆแล้วที่มันทุกข์ เพราะมันยึดยุ่งปรุงแต่ง บางทีจิตมันรวมลงก็รวมได้ เรื่อยๆได้เลย จิตรวมลงหรือมรรคสมังคีมันก็ลงได้เรื่อย บางทีผีหลอกก็มีเสือจะกินงูจะกินก็มีอะไรที่มันทำให้กลัวที่สุดก็รวมลงได้นะจิต รวบถึงฐานคือกัน รวบลงไปรวบถึงฐานไปนิ่งอยู่เฉย ก็เห็นว่าเออเขาไม่ไปยึดยุ่งปรุงแต่งมันถึงทุกข์นะถ้าไปยึดยุ่งปรุงแต่งมันจะมีอะไรร่างกายนี่เขาไม่ได้กลัวอะไรถึงมันมีอยู่มันไม่ได้กลัวอะไรเขาไม่ได้ทุกข์อะไร เขาแก่เขาเจ็บเขาตายเขาก็ไม่ได้ทุกข์เพราะจิตต่างหากที่มันทุกข์ แล้วก็เพราะจิตโง่ถ้าจิตไม่โง่หรือว่าจิตหลุดเข้าไปตรงนั้นแล้วไม่คิดอะไรมันก็ไม่ทุกข์ที่มันทุกข์เพราะมันโง่แล้วมาคิดนั่นคิดนี่ มายึดมายุ่งมาปรุงมาแต่งต่างหาก ก็พยายามละความยึดยุ่งปรุงแต่งกันนั้นแหละพอใจไม่พอใจเลยเอาออกไปเรื่อยออกไปเรื่อย จนเป็นปกติสม่ำเสมอ ยึดยุ่งปรุงแต่งไม่มี เป็นปกติสม่ำเสมอ ก็เลยไม่ทุกข์นั่นเองมันก็เลยไม่ทุกข์ มันสม่ำเสมอแล้วมันก็ไม่ทุกข์ นิ่งอยู่ เดี๋ยวเป็นปกติ เมื่อรักษา นิพพานอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเป็นนิสัยจะเป็นสันดาน นั่นแหละ นิพพานนั้นก็ไป การไม่ยึดไม่ถือเด้อ การมีญาณสัพพยุตเข้าไปรู้อยู่ตลอด รู้ว่าจิตก็เป็นแค่จิตมันจะเป็นยังไงก็เป็นสักแต่ว่าจิต กายก็เป็นสักแต่ว่ากายมันจะเป็นยังไงก็สักแต่ว่ากาย ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มันจะสุขมันจะทุกข์มันจะอะไรก็เป็นแค่กาย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของธรรมชาติ จิตก็เป็นแค่จิต มันจะยึดมันจะทุกข์ มันจะสุขมันจะยึดถือไม่ยึดถือมันจะเข้าไปถึงตรงไหนก็เป็นแค่จิตเท่านั้นซึ่งไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันมีอยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติของมัน การเข้าใจจริงๆอย่างนี้เลยมันก็เลย เนี่ย นิพพิทาเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย ที่เขาไปยึดไปยุ่งแต่ก่อนไปยึดยุ่งปรุงแต่งเป็นสังขารเป็นบ้าเป็นบอเหลือเกินเรียกว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติ แต่ก่อน ไม่เห็นว่ามันไม่เที่ยงเห็นแต่ว่ามันเป็นจริงเป็นจัง ตอนหลังมาเห็นแล้วสังขารนี่ไม่เที่ยงตัวยึดยุ่งปรุงแต่งก็ไม่เที่ยงมันยึดชั่วคราวเท่านั้น สัพเพสังขาราทุกขาติยึดทีไรก็ทุกทุกที มีการเสื่อมสลายด้วย สัพเพธัมมานัตตาติสรรพสิ่งก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละกายก็เป็นอยู่นั้นจิตก็เป็นอยู่อย่างนั้น ตามธรรมชาติมัน เมื่อไม่มีใครไปยึดยุ่งปรุงแต่งมันก็เป็นของมันอยู่ตามธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น จะทำยังไง มันก็มีของมันอยู่อย่างนั้นแหละตามธรรมชาติของมันสัพเพธัมมานัตตาติสรรพสิ่งก็มีอยู่อย่างนั้น เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของธรรมชาติกายเป็นธรรมชาติจิตเป็นธรรมชาติ อยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติของเขา มันก็ปลงก็ปล่อยก็ละก็วางนั่นแหละเบื่อหน่ายคลายความพอใจวิมุตติหลุดพ้นนิโรธนิพพาน